บริษัท Exotic Food จำกัดมหาชน คือผู้นำในการผลิตซอสศรีราชา และเครื่องปรุงรสอาหารไทยเพื่อการส่งออก เราเลือกใช้วัตถุดิบของเกษตรกรไทย มาแปรรูปสินค้าส่งออกไปสู่ตลาดโลก เพื่อนำรายได้กลับมาพัฒนาอุตสาหกรรมไทย และกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น บริษัทเราผลิตสินค้ามากกว่า เจ็ดร้อย เอส เค ยู ส่งออกไปกว่า แปดสิบ ประเทศใน ห้า ทวีปทั่วโลก เราต้องการเป็นแบรนด์แรกที่ลูกค้าคิดถึงเมื่อต้องการซื้อ ingredient อาหารไทยจากซูเปอร์มาร์เก็ตไปทำกับข้าวที่บ้าน ความท้าทายในการทำธุรกิจผลิตอาหารนั้นมีหลายอย่าง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดหลังการขายของได้แล้วคือ การวางแผนการผลิตสินค้าหลายร้อย เอส เค ยู การควบคุมการผลิตให้ได้คุณภาพ ส่งออกได้รวดเร็ว และเกิดความสูญเสียน้อยที่สุดในทุกกระบวนการ รวมถึงความสามารถในการทำ traceability หรือการสืบย้อนกลับจากสินค้าไปยังต้นทางของส่วนประกอบต่างๆ SAP เอส โฟร์ HANA ได้เข้ามาช่วยในการดำเนินธุรกิจของ Exotic Food อย่างครบลูปตั้งแต่การรับออเดอร์ฝั่งขาย รัน เอ็ม อาร์ พี เพื่อออกใบสั่งซื้ออัตโนมัติส่งไปยังซัพพลายเออร์ การรับของเข้าจัดเก็บใน Warehouse การวางแผนการผลิต บันทึกการผลิต และตรวจสอบคุณภาพ การเก็บเงินลูกค้า และจ่ายเงินซัพพลายเออร์ ไปจนถึงการวิเคราะห์ต้นทุนและปิดบัญชี ระบบ SAP ช่วยเราลดความซ้ำซ้อนของการทำงาน และสร้าง Visibility ทั้ง Supply Chain เพราะทุกอย่างรันอยู่บน Database เดียวกัน มีแดชบอร์ดที่สามารถดูข้อมูลเรียลไทม์ได้ เมื่อหลายปีก่อนที่ อี อาร์ พี ยี่ห้อต่างๆ ได้มีเวอร์ชัน Cloud ออกมา ทางเราก็ยังไม่กล้าใช้ สิ่งที่กลัวก็คือความไม่เสถียรของการเชื่อมต่อ ความปลอดภัยของ Data Security แต่เมื่อ สาม ปีที่ผ่านมาทาง Exotic Food ได้มีการย้ายเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทขึ้นระบบ Cloud ของ เอ ดับเบิลยู เอส ก็สามารถใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหา ช่วยให้เรามั่นใจในเทคโนโลยี Cloud มากขึ้น ทำให้เราเลือก Option RISE with SAP ซึ่งเป็นโมเดล Subscription และ Host อยู่บน เอ ดับเบิลยู เอส Cloud ในการทำงานของ SAP Cloud นั้นใช้งานได้เร็วกว่าระบบเดิมของเราที่เป็นแบบ On-premise เสียอีก ในส่วนของ Security นั้น SAP มีมาตรฐานที่สูงกว่าระบบ On-premise ที่บริษัทดูแลเองมาก ทำให้เราผ่านการ audit ทั้ง ไอ เอ ทั้ง Risk Management ได้อย่างสบาย โดยไม่ต้องลงทุนในระบบ Infrastructure ของตัวเอง หลังจากที่เราได้เปลี่ยนมาใช้ระบบ SAP ทำให้เราพบว่าการทำงานของเรานั้นมี speed และประสิทธิภาพที่เร็วขึ้นหลายเท่าตัว การทำ traceability หรือการสืบย้อนกลับในการผลิตอาหาร จากที่เราต้องใช้เวลาถึง สี่ ชั่วโมง ตอนนี้เราแค่เอาล็อตสินค้าคีย์เข้าระบบก็สามารถเห็นไปถึงต้นสายของวัตถุดิบได้ภายในเวลาเพียง สองถึงสาม นาที การรัน เอ็ม อาร์ พี หรือ Material Resource Planning ที่ประมวลผลได้เร็วมากกว่าระบบเก่า ในระบบเดิมเราต้องใช้เวลาถึง สาม ชั่วโมงในการรัน เอ็ม อาร์ พี แต่ใน SAP เราใช้เวลาไม่ถึง สาม นาที การนับสต็อกไตรมาสที่เดิมใช้เวลา สอง วัน แต่ตอนนี้ใช้เวลาเพียงครึ่งวัน และการปิดบัญชีที่ลดเวลาจาก สิบสี่ วัน เหลือเพียง แปด วันเท่านั้น ระบบยังสามารถช่วย automate งานในหลาย ๆ ส่วน เช่น สามารถดึง Purchase Order จากการ run เอ็ม อาร์ พี มาส่งอีเมลให้ Supplier แบบ auto ทำให้ลดภาระงานที่ไม่จำเป็นไปได้อย่างมหาศาล ทำให้บริษัทสามารถผลิตสินค้าส่งออก support ยอดขายที่เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในปีที่ผ่านมา โดยใช้บุคลากรในการทำงานหลังบ้านเท่าเดิม ในการเลือก Implementer นั้น Exotic Food ให้ความสำคัญ สาม ส่วน หนึ่ง คือการเลือก Implementer ที่มีความเข้าใจในธุรกิจอาหาร เพราะมี requirement ที่เฉพาะตัว สอง ความพร้อมของทีมที่จะมาลงระบบให้เราทั้งในด้านจำนวนคนและ commitment ทางด้านเวลา สาม คือ track record ในการปิดจบโครงการได้ตามระยะเวลา ไม่ได้วัดแค่การ go live เท่านั้น แต่ต้องสามารถปิดบัญชีในระบบได้จริง ซึ่งทีม เอ็น ดี บี เอส ก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังด้วย expertise ของทีมประกอบกับความทุ่มเทของทีมงาน Exotic Food ทำให้เราสามารถลงระบบทั้งหมด หก โมดูล เพียง ห้า เดือน ยี่สิบเอ็ด วัน และทุกคนยังได้หยุดกลับบ้านช่วงปีใหม่ยาวถึง เก้า วันก่อนกลับมาเริ่ม Go Live ในวันทำงานแรกของปี Key Success Factor สำหรับที่ Exotic Food คือการทำโปรเจกต์ที่ไม่ใช่เรื่องสนุกให้กลายเป็นเรื่องสนุก เน้นการทำงานแบบมีส่วนร่วม full time ของคนตั้งแต่ C level ลงไปถึงคนทำงานหน้างาน สร้าง mindset ว่าโปรเจกต์นี้เป็นงานของทุกคน ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง หรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง และมีการฉลองความสำเร็จทุก milestone สร้างความรับรู้ทั้งองค์กรถึงความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ